นะคะ น้องหงเป็นหลานเราเอง เอาใส่ค่ะ ใส่ค่ะน้องค่ะ ใส่เองนะเราไม่ได้บังคับนะคะ อ่าค่ะอ้อร้องมากเลยค่ะอ้อร้องมากค่ะ อ้อร้องมาเลยค่ะ อ๋อแม่อย่าเอากลับบ้าน อย่าเอารถบ้านจ้ะ อย่าขอร้องได้โปรดนะ อย่าเอารองเท้าข้ากลับบ้าน เข้าใจไหม ขอกลับ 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 ขอกลับนะ ขอกลับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สักพักต่อมา เฮ้ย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  เห็นบอกว่าอยู่ไม่ใส่แล้วไง อ้าว หนีแล้วหนีแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย